สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากไปขายกล่องข้าวนะคะ มาถึงบ้านแล้ว นี่ค่ะ รถป้าอร เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะป้าอรก็จะไปขายที่จำปาดง ล่องขายไปเรื่อยๆนะคะ กล่องข้าวป้าอร วันนี้ก็ไปขายแล้วได้4ใบนะคะ4ลูก กล่องข้าวป้าอรไม่แพงนะคะ ไม่แพง วันนี้แหกหมานได้4ใบ4ลูก ก็ค่ำแล้วเนาะก็4 โมงกว่าแล้วจะ5 โมงแล้ว ป้าอรก็เลยกลับมานะคะ ขายหมู่บ้านใกล้ๆเนี่ยนะคะคุณ FC วันนี้ก็มีของนะคะ พัสดุนะคะ ใครเนาะฝากมาให้ป้าอรเนาะเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะของ เดี๋ยวป้าอรจะเปิดดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นของ ส่งถึงบ้านป้าสาลุงเสือนะคะ มี3กล่อง ของป้าอรมีกล่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเป็นอะไร ดูย่าพานะคะ วันนี้จะไปจำศีลนะคะจำศีล วันนี้เป็นวันพระนะคะ วันพระใหญ่ ย่าก็จะไปจำศีลนะคะ นี่นะคะป้าอรแกะแล้วนะคะ แกะแล้ว โอ้ อะไรเนาะ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ย เป็นปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ย สูตร 16 16 16 นะคะ ตราเรือใบไข่มุก 5 โลนะคะ เม็ดสีฟ้านะคะ ใครเนาะ ช่างใจดีจังเลย ฝากปุ๋ยมาให้ป้าอร ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ก็ขอให้คุณ FC นะคะ ที่ฝากมาให้ป้าอรนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงๆ นะคะ คงจะเป็นของป้าอรนะคะ ชื่อป้าอรอยู่ตรงนี้นะคะ ของก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณจากใจจริงๆ นะคะ ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ